เพาะแล้วเราได้รับเกียรตินะคะจากวิทยากร เรียกว่าเป็น special guest ของเราในวันนี้นะคะ
วันนี้มางาน Motiva Joy Partner ค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ เราได้รับรางวัลนี้ก็เพราะว่าเราใช้มามากที่สุดจริงๆค่ะ มากที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ อยากให้คนที่อยากเสริมหน้าอกค่ะ ก็แนะนำค่ะมาที่เลอลักษณ์ไม่ผิดหวังนะคะ จนปัจจุบันนี้คือ ยี่สิบ ปีแล้ว ปลอดภัยในโรงพยาบาลด้วย คุณหมอก็คือประสบการณ์สูงมากค่ะ รับรองได้ค่ะว่าสวยชีเซ็กซี่ค่ะ แล้วก็ปลอดภัยตลอดชีวิตแน่นอนค่ะ วันนี้ก็คือเสียดายไปนิดนึงค่ะที่คุณหมอกิติศักดิ์อะค่ะ ไม่ได้มานะคะ คุณหมอกิติศักดิ์คือตำนานเลยนะคะ ในเรื่องของการเสริมหน้าอกค่ะ หน้าอกแสนเคสค่ะ คุณหมอติดผ่าตัดค่ะ ก็เลยก็เลยไม่ได้มาค่ะ เรื่องความสวยไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์นะคะ